ไปไหนมา วิวก็ยังไม่มา จะรีบไปรอต้อนรับขนาดนั้นเหรอหมู ฮะ ไปดูที่น้องวิวเมื่อเช้านี้ให้สัมภาษณ์มีเสียงไหม หลังจากที่มาถึงก็พูดสั้นๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะมีเสียงหรือเปล่า ระหว่างรอสักนิดหนึ่งรอท่านผู้ชมอยู่ ฟังเลยฟังเลย
ครับผมก็สำนึกในกรุณาพระมหาธิคุณนะครับของพระองค์หญิงนะครับที่ได้มอบช่อดอกไม้กับผมนะครับที่กรุงปารีสนะครับครับผมก็ เป็นเกียรติอย่างมากครับแล้วก็เชื่อว่าช่อดอกไม้นี้ก็จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมในการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับแล้วก็ด้วยพระบารมีปกเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทำให้ผมสร้างความสำเร็จให้กับประเทศไทยครั้งแรกนะครับก็เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบนะครับ ผมขอน้อมเกล้าถวายเหรียญโอลิมปิกครั้งนี้แด่พระองค์ท่านด้วยครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดคืออะไรคะ
ตอนนี้สิ่งที่อยากทำก็คืออยากพักครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ช่วงที่มีแข่งเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับแล้วก็บวกกับวันนี้เราก็เดินทางนานด้วยซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะพักผ่อนแล้วก็รอดูว่าตารางฝึกซ้อมเป็นยังไงครับ
วิวครับพรุ่งนี้มีการเดินสายขอบคุณเยอะเหมือนกัน โตเกียวญี่ปุ่นครับเจแปนโอเคได้มีแผนไหมครับ
เจแปนโอเพ่นคาดว่าต้องไปครับเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนเกาหลีเนี่ยอาจจะต้องถอนเพราะว่า อยู่คนละเมืองแล้วอาจต้องเดินทางไกลนะครับก็แผนคร่าวๆสำหรับผมกับโค้ชว่ามีไปญี่ปุ่นครับ
จากเกมที่เกิดขึ้นที่นู่นเนี่ยครับเราจะนำมาปรับอะไรกันบ้างครับในช่วงหลังจากนี้หรือว่าโอกาสครั้งต่อไปอะครับ
จริงๆเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะฮะในโอลิมปิก
นั่นท่านผู้ชม เจ้าตัวบอก ขอบคุณบ้านทองหยอดโค้ชเป้และโค้ชทุกคนเจ้าหน้าที่สโมสร บ้านทองหยอด คุณพ่อคุณแม่กับน้องสาวที่เป็นกำลังใจให้ตลอดส้มจะมาด้วยนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็บอกจะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ตอนนี้หิว
อยากกินชาบูและปิ้งย่างมากที่สุดเลย
วิว
ชอบบุฟเฟ่อยู่แล้ว
มัน
น้องบอก
เหมือนพี่เลย
ชอบบุฟเฟ่
ชอบบุฟเฟ่
ปิ้งย่างชาบู
คือมันก็จะหนักไปสักนิดหนึ่งถ้าถึงอาจจะมาปิ้งย่างบนตึก
ค่ะ
เกรงใจอาคารเขาสักนิดหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องระบบเดี๋ยวจัดเบื้องต้นท่านผู้ชมอย่าว่านะมันฉุกเฉินข้าวกะเพราไข่ดาวกันได้ไหม
ค่ะ
และตอนนี้กำลังประสานไปที่ร้านสมบูรณ์โภชนาบอกเปิดครัวด่วน เคยสัญญาไว้แต่คาดกันเพราะต้องไปแข่งก่อน
ค่ะ
ปูไง
ค่ะ
เดี๋ยวจัดมาเท่าที่ทำได้เป็นกล่องเป็นกล่อง
ค่ะ
เดี๋ยวจะมอบ คือเข้าใจใช่ไหม อีก4 ปีจะทำให้ดีกว่านี้
แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งรายการนะคะ ที่เป็นความฝันของน้องก็คือ All England ค่ะ
ชอบลิเวอร์พูลแต่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้
ถ้า อย่ามาถล่มผมนะ
นี่เบื้องต้นท่านผู้ชมอ่ะ
ค่ะ